เด็กน้อยด้อยประสบการณ์ออกจากบ้านสู่สถานศึกษา พ่อแม่เลี้ยงดูเจ้ามาก็หวังพึ่งพาในยามบั้นปลาย ทั้งดวงใจฝากไว้ให้คุณครู คอยเฝ้าดูลูกน้อยเจริญวัยคือรากฐานของสังคมไทยขอฝากลูกไว้
สวัสดีครับวันนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับ นายหนุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาพาทุกท่าน มาเยี่ยมชมนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ ศูนย์การศึกษาย่านมัทรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศภายภายในตัวมหาวิทยาลัยกันเลยนะครับ อาคาร ที่ท่านเห็นด้านหลังนี้ครับก็คืออาคารหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือว่าอาคารของรัฐศาสตร์นะครับ นักศึกษาพวกสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับ ก็จะมาศึกษาเรียนกันที่อาคารนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราเข้าไปชม ภายในตัวอาคารกันเลยนะครับ
พัฒนาเยาวชนเป็นคนเก่งยิ่งต้องรีบเร่งปรับปรุงแก้ไข ให้เด็กไทยอ่านให้มากเข้าไว้ อนาคตเมืองไทยฝากไว้กับเยาวชน คุณธรรมและจรรยาบรรณครูบาอาจารย์ท่านต้องอดทน เป็นที่พึ่งของประชาชนสร้างคนให้เป็นคน ด้วยการศึกษา มีวินัยขยันประหยัด ซื่อสัตย์สุภาพสะอาดตา สามัคคีคือพลังล้ำค่า ไปพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวไกล การศึกษานำพาประเทศชาติเพื่อเด็กไทยฉลาดในการเรียนรู้
ถัดมานะครับจะเห็น
เป็นภาระของแม่เพียงพ่อครูประสิทธิ์ประสาทความรู้
ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นอาคารสองนั่นเอง อาคารสองนี่ก็เป็นอาคารของ
ด้วยความภาคเพียร
ของนิติศาสตร์นะครับ ก็คือเป็นอาคารแล้วก็จะมีโรงอาหาร
พ่อแม่ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ตรงด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวของอาคาร
แบ่งปันภาระของคุณคร
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในอาคารกันเลยนะครับ
ู คอยถามไทยลูกน้อยที่อุ้มชู คอยเฝ้าดูอย่าให้เดินหลงทางครูอาจารย์ร่วมกันผู้ปกครองดังแสงทองส่องประกายไม่เลือนรางเพื่อเมืองไทยสดใสสว่าง เพื่อทางทางก่อนที่มันจะสายเพื่อเมืองไทยสดใสสว่าง เพื่อทางทางก่อนที่มันจะสาย
มองฟ้างามเด่นเขียวเหลืองตระหง่านเป็นดังโคมที่ส่องฟ้า ธงพริ้วสง่าเขียวเหลืองสะดุดตาทุกครารวมใจมัน ฝากจิตตรึงใจ ห่วงใยสัมพันธ์สี เมืองนครสวรรค์สำคัญไม่แม้เรา ราชภัฏ
ครับที่ ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังนี้นะครับ ก็คือ อาคารสามนั่นเองนะครับ ก็คืออาคารของ ดนตรีศึกษานะครับ
ในร่ม
เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศรอบๆของอาคารกันเลยนะครับ
สามัคคีอยู่ด้วยพี่น้องเราพ้องเธอไทยไว้เหนือกล้าวราชภัฏนี่แดนของเรามันเงาที่ชื่นใจ งามเขียวมีค่าไม้ธรรมชาติพาอุราเราสุขสม งามเหลืองน่าชมไม้เอาความอุดมสมภูมิปัญญาได้ ใต้ร่มเขียวเหลือง เถิดเมืองวิไล ขอคงทงนี้ยิ่งใหญ่บอกไปให้นานนาน
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อาคารศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง อาคารนี้ส่วนมากก็เป็น นักศึกษาโปรแกรมวิชานาฏศิลป์นะครับได้มาเรียนกัน ที่นี่นะครับ
ชุ่มเย็นในร่มเขียวเหลืองรุ่งเรืองเราคลายเหงา
ครับด้าน หลังนี้นะครับเป็นอาคารสี่นะครับ เป็นอาคารของคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ ตึกก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไป ดูบริเวณบนตึกกันดีกว่าครับ
ธรรมชาติพาอุราเราสุขสม งามเหลืองน่าชมไม้เอาความอุดมสมภูมิปัญญาได้ ใต้ร่มเขียวเหลือง เถิดเมืองวิไล ขอคงทองนี้ยิ่งใหญ่บอกไปให้นานนา
ถัดมาหน่อยนะครับข้างๆตึกของ คณะ เทคโนโลยีการเกษตรนะครับและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับก็จะเป็นอาคารห้านะครับซึ่งเป็นของอาคารของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร
โอวิมาน ราชภัฏนครสวรรค์สง่า แสงปัญญาส่องทางฝันสัมพันธ์ชีวีแห่งชน อยู่แม้ไกล
อาคารที่ท่านผู้ชม เห็นด้านหลังนี้ครับก็คืออาคารศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวอาคารกันเลยนะครับ
ใจเราสุขสันต์จำนง ดังทองเขียวเหลืองตระหง่าน ภูมิใจแห่งไหน ไม่ป น วิมานราชภัฏ อันอำไพ ถิ่นของเรา แม่ขุนเขาล้อมเราสู่ฟ้าแดนไกล ฟ้านำใจ ให้เพียรหวังสมดังที่คอยปริญญา
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มา อยู่บริเวณ หอพักนักศึกษานะครับ ซึ่งด้านหลังนี้ครับก็เป็นหอพักนักศึกษา เป็นห้องแอร์นะครับเดี๋ยว ด้านล่างบริเวณรอบล่างรอบข้างๆครับก็จะเป็น ที่พักผ่อนแล้วก็สถานีออกออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับแล้วรอบๆตัวอาคารกันนะครับ
ไม่บาน วิมานราชภัฏ อันอำไพ ถิ่นของเรา แม่ขุนเขาล้อมเราสู่ฟ้าแดนไกล ฟ้านำใจ ให้เพียรหวังสมดังที่คอยปริญญา
O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance. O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 .
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย ให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสู่สากล การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน สอนให้คนค้นพบตัวตน เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ